เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเคนะครับ ก็ เรามาต่อกันที่ตรวจสอบความเข้าใจข้อต่อไปกันเลย ซึ่งข้อนี้เป็นข้อที่ 3 แล้วเนาะข้อนี้บทนี้จะมีตรวจสอบความเข้าใจค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะพี่จำไม่ได้ประมาณ5ถึง6ถึง7ข้อปกติจะมีแค่ประมาณ 3 ข้อนะครับโอเคเนาะอ่ะ เราลองอ่านโจทย์เลยนะครับ โจทย์เขาถามว่านะครับ การถ่ายทอดอิเล็กตรอนนะครับ แบบไม่เป็นวัฏจักรเนาะซึ่งภาษาไทยอ่ะใช้คำว่าแบบไม่เป็นวัฏจักร ถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษมันจะใช้คำว่า non cyclic นะครับ non cyclic ก็คือตรงตัวเนาะไม่ได้เป็นวัฏจักร แต่ว่าบางหนังสือบางเล่มเขาอาจจะเขียนว่าถ้าไม่เป็นวัฏจักรมันคือเป็นเส้นตรงไปเลยเขาก็จะใช้คำว่า linear ไปเลย ซึ่งตอนที่พี่สอนอ่ะพี่จะใช้คำว่า linear นะครับ ก็ให้น้องเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งเดียวกันแล้วกันเนาะคำว่า linear กับคำว่าไม่เป็นวัฏจักร นะครับโอเคเนาะอ่ะเอาใหม่การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักรกับแบบที่เป็นวัฏจักรเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรเนาะซึ่งเป็นวัฏจักรก็จะใช้คำว่า cyclic ไปเลยเนาะโอเคนะเขาถามว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรเนาะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ซึ่ง ก่อนที่เราจะไปดูความแตกต่างกันเนี่ยเราน่าจะต้องไล่ให้ได้ก่อนนะครับ ไล่ให้ได้ก่อนว่า electron transport chain แต่ละอันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ electron transport chain นะครับเป็นยังไง เนาะเป็นยังไงซึ่งพี่ก็จะไม่ไล่ให้ดูแล้วนะ เพราะว่าพี่เคยไล่ไปแล้วมันจะใช้เวลานานมากถ้าพี่จะไล่ให้เสร็จเนาะเหมือนพี่มาสอนใหม่อีกรอบนะครับ ดังนั้นก็เราก็กลับไปดูในข้อ 1 ข้อ 1 นะครับ กลับไปดูในคำถามสำคัญข้อ 1 ได้นะครับว่า electron transport chain เนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะแต่ว่าถ้าจะให้พี่พูดคร่าวๆ ไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ ก็คือเราจะได้ว่าถ้าเป็นแบบnon cyclic เนาะ ถ้าเป็นแบบ non cyclic หรือว่าเป็นแบบ linear นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันจะอาศัย photosystem เนี่ยสองระบบphotosystem เนี่ยสองอันนะครับ ก็คือ จะเป็น photosystem 2แล้วก็เป็น photosystem 1นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ พอมันมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนภายใน photosystem มันจะเริ่มที่ photosystem 2เนาะก็คือพลังงานแสงเนี่ยเข้ามาใน photosystem 2มันก็จะเกิดการถ่ายทอดพลังงานมากมายนะครับ สุดท้ายมันจะมาจบที่ primary ใช่ไหมมันจะมาจบอันนี้พี่ไม่ได้วาดคลอโรฟิลนะครับวาดก็ได้เนาะจะได้ไม่งง สิ่งที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าพอแสงเนี่ยมันเข้ามากระตุ้นคลอโรฟิลภายใน photosystem 2 แล้วนะครับ มันก็จะมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายมันจะถ่ายทอดอิเล็กตรอนมาที่ตรงที่เป็น primary receptor ตรงนี้นะครับพอ ถ่ายมาถึง primary receptor ตรงนี้นะครับ primary receptor ตรงนี้ก็จะมีการส่งต่ออิเล็กตรอนออกไปนอก photosystem นะครับ ผ่านโปรตีนที่มีตัวมารับเนี่ย3ตัวเนาะก็คือเป็น PQ เป็น cytochrome complex เนาะแล้วก็เป็น PC นะครับ ส่งไป 3 ตัวปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้ว PC เนี่ยก็จะส่งไปที่ คลอโรฟิลที่เป็นคู่ของ photosystem 1 ตรงนี้เลยตรงที่ center of reaction นะครับ แล้วเหมือนเดิมพอตรงคลอโรฟิลตรงกลางเนี่ยได้รับ อิเล็กตรอนนะครับ มันก็จะส่งกลับไปที่ primary acceptor ของ photosystem 1 นะครับ photosystem 1 ตรงนี้ก็จะส่งอิเล็กตรอนออกไปข้างนอกอีก จะมีตัวรับอิเล็กตรอนอีก 2 ตัวนะครับ คือ FD แล้วก็จะเป็น R NA ขอโทษนะครับ NADP บวก reductase นะครับ เนาะ FD ส่งให้ NADP บวก reductase แล้ว NADP บวก reductase เนี่ยก็จะมีการส่งอิเล็กตรอนให้กับ NADP บวกเนาะ นี่เป็นชื่อเอนไซม์นะครับ จะมีการส่ง อิเล็กตรอนเนี่ยให้ NADP บวกแล้ว มันก็จะเกิดเป็น NADPH ขึ้นมา โอเคปะอันนี้คือเป็นแบบ non cyclic เนาะ ก็ลองไปไล่ๆดูเอา อันนี้คือไล่อย่างรวดเร็วเนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้พี่ไล่ช้าๆ ก็กลับไปดูที่ข้อ 1 ได้เนาะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็น cyclic มันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ cyclic เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันอย่างไรก็คือ มันจะมีความแตกต่างกันตรงที่photosystem ที่ใช้เนี่ยมันจะใช้แค่สองของ PS1 ก็คือใช้แค่ photosystem 1 photosystem 1 เนี่ย ที่เดียวนะครับ แล้วมันมีการถ่ายอิเล็กตรอนยังไงนะครับ มันเกิดจากการที่คลอโรฟิลที่เป็น double ตรงกลางเนี่ย มันมีการอยู่ๆมันก็มีการถ่ายอิเล็กตรอนให้กับ primary acceptor เนาะ อาจจะมีการกระตุ้นมาจากพลังงานแสงด้านนอกก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วจุดที่เริ่มต้นของ cyclic จะเริ่มที่คลอโรฟิลตรงนี้เนาะอันนี้ต้องจำนะครับ เนาะว่าถ้าเรานับ cyclic เนี่ยจุดเริ่มต้นเริ่มต้นที่ไหนให้เริ่มต้นที่คลอโรฟิลที่ center of reaction ของ photosystem 1 นะครับเนาะแล้วมันเป็น cyclic ยังไงก็คือตัวที่เป็น primary acceptor พอมันได้รับอิเล็กตรอนใช่ไหมมันก็จะส่งอิเล็กตรอนให้กับ ตัวที่อยู่ด้านนอก ของ photosystem นะครับ ตัวที่จะมารับก็คือจะเป็น FD เนาะแต่ว่าปกติ FD มันจะส่งให้ NADP บวก reductase ใช่ไหมแต่ว่าในกรณีมันไม่ได้ส่งให้นะครับ มันจะส่งให้ตัวที่เป็น cytochrome complex นะครับ PC ตามลำดับเนาะมันก็จะส่งให้ไปแบบนี้ แบบนี้นะครับ แล้วก็ PC เนี่ยดูจากของ non cyclic ได้เลย มันจะส่งอิเล็กตรอนให้กับคลอโรฟิลตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะส่งกลับไปที่เดิมนะครับ ดังนั้นจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดเป็นจุดเดียวกัน ก็จะถือว่ามันเป็น cyclic โอเคปะ โอเคเนาะ ก็จะได้ว่าแบบ cyclic เนี่ยมันก็จะไม่เกิดสีม่วงนี้เกิดขึ้นใช่ไหมมันจะไม่เกิดการสังเคราะห์ NADPH เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดได้ทั้งสอง อันของ non cyclic แล้วก็ cyclic นะครับ เนื่องจากว่ามันมีการถ่ายทอดอิเล็กตรอนผ่านโปรตีนที่อยู่ด้านนอกใช่ไหม มันก็สามารถที่จะ induce ให้เกิด ATP ได้นะครับ ตรงนี้ก็ induce ให้เกิด ATP ได้ โอเคปะทำให้เกิดสารพลังงานสูงได้นะครับ ซึ่งกระบวนการที่เกิด ATP นะครับ จะผ่านโปรตีนที่ชื่อว่า ATP synthase เนาะ synthase นะครับ ผ่านกลไกที่เป็น proton gradient ใช่ปะผ่านกลไกนะครับ ผ่านกลไกที่เป็น proton gradient นะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้ก็แนะนำให้กลับไปเรียนใหม่เหมือนกันนะ เป็นจุดที่สำคัญเหมือนกัน เนาะเป็นจุดที่สำคัญเหมือนกันเนาะพี่น่าจะไม่ได้มีเวลาทบทวนให้นะครับ ไม่งั้นโจทย์มันจะนานมาก เนาะก็กลับไปทบทวนได้นะครับ ดังนั้น ถ้าเราพอเห็นภาพแล้วว่า non cyclic กับ cyclic เป็นอย่างไรเนาะพี่ก็จะมีตารางสรุปมาให้นะครับว่าระหว่างอันนี้พี่เขียนเป็นคำว่า linear เนาะคือระหว่าง non cyclic กับ cyclic เนี่ยมันจะต่างกันที่ประเด็นไหนบ้างเนาะมันจะต่างกันที่ประเด็นไหนบ้างนะครับโอเคเนาะอ่ะ ประเด็นแรกที่เราเห็นได้ชัดนะครับ เรื่อง photosystem เนาะถ้าเกิดว่าเป็นแบบ non cyclic เราจะพบว่ามันจะเป็นกระบวนการที่ใช้ photosystem ทั้ง 2 ชนิดคือ photosystem 2 แล้วก็ photosystem 1 ใช่ปะแต่ถ้าเป็น cyclic จะใช้แค่ photosystem 1 อย่างเดียว โอเคปะ เนาะ photosystem 1 อย่างเดียวนะครับ ส่วนอันที่ 2 คือ electron acceptor คือตัวที่จะมารับอิเล็กตรอนนะครับไอเนี้ยวงเล็บไว้หน่อยว่ามันคือนอก photosystem เนาะ นอก photosystem นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นของอิเล็กตรอนไอ้ถ้าเป็นของ linear ก็หนูไล่มาเลยตั้งแต่ PQ นะ ใครจะเขียนชื่อเต็มก็ได้นะครับ แต่ว่าปกติในข้อสอบเขาไม่ค่อยออกชื่อเต็มเท่าไหร่ พี่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเขาจะออกเยอะแค่ไหน แต่ว่าปกติในเทคอะไรแบบนี้เขาก็ชอบใช้ชื่อย่อเป็นปกติอยู่แล้วเนาะมี PQ นะครับ มีไซโตโครมนะครับ cytochrome complex นะครับ มี PC นะครับ FD นะครับ NADP บวก reductase นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่จะมารับคือ NADP บวก เนาะ โอเคปะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นแบบ cyclic ก็จะไม่ได้ใช้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็จะใช้แค่ตัวที่เป็น FD นะครับส่งไปให้ไซโตโครม นะครับ complex เนาะ complex เนาะแล้วก็ส่งไปให้ตัวที่เป็น PC นะครับ มีแค่นี้เนาะมีแค่ 3 ตัวนะครับ อันนี้ก็จะแตกต่างกัน เนาะ โอเค นะครับ ต่อไปประเด็นต่อไปนะครับ อีก 3 ประเด็นคือ ประเด็นที่เป็น final acceptor นะครับ คือตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้ายเนาะตัวสุดท้ายนะครับ ถ้าเป็น linear เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าตัวที่จะมารับเป็นตัวสุดท้ายก็คือจะเป็น NADP บวกเนาะ NADP บวกจะมารับเป็นตัวสุดท้าย แต่ถ้าเป็นแบบ cyclic นะครับ ตัวที่จะมารับเป็นตัวสุดท้ายก็ถือว่าเป็นตัว P700 P700 คือ คู่ของอะไรคู่ของคลอโรฟิลที่อยู่ตรงกลางของ Center of Reaction ใช่ปะ เนาะก็จะเป็นตัวสุดท้ายที่จริงถ้าเป็นตัวที่เป็น cyclic นะครับ มันจะไม่มีตัวที่เป็นตัวสุดท้ายใช่ไหมเพราะว่ามันจะเป็นวงจรเนาะมันจะเป็นวงจรไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เนาะเป็นวงจรไปเรื่อยแบบนี้ แต่ว่าเราก็จะถือว่าตัวที่เป็นตัวเริ่มกับตัวที่เป็นตัวจบก็จะเป็นตัวเดียวกันก็คือ เป็นตัวที่เป็นคลอโรฟิลที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ ชื่อย่อมันก็คือจะเรียกว่าเป็น P700 เนาะเป็น P700 นะครับ ดังนั้นก็จะเขียนเอามาเขียนตรงนี้เนาะว่ามันเป็น P700 นะครับ โอเค ประเด็นต่อไปเรื่อง ATP นะครับ การสร้าง ATP เนี่ยเกิดขึ้นไหมเนาะจะพบว่าตัวที่เป็น linear จะมีการสร้าง ATP ส่วนตัวที่เป็น cyclic ก็จะมีการสร้าง ATP เหมือนกัน ก็คือเกิด ATP ขึ้นทั้ง 2 กระบวนการนะครับ เป็นเกิด ATP ขึ้นทั้ง 2 กระบวนการอ้อพี่ลืมเขียนไปว่าเกิด NADPH ไหม เนาะงั้นเขียนข้างล่างแล้วกัน ส่วน NADPH นะครับ จะเกิดแค่ แบบ linear เท่านั้น แต่ว่าจะไม่เกิดแบบ cyclic เนาะไม่เกิดแบบ cyclic นะครับ ซึ่งที่จริงทั้งสองอันเนี้ยเป็นอันที่คู่กันใช่ปะ เป็นอันที่คู่กัน เพราะว่ามันจะต้องเป็นตัวที่ส่งไปให้อะไรต่อ ส่งไปให้ Calvin cycle ใช้ต่อเนาะดังนั้นก็ต้องที่จริงมันควรจะมาคู่กัน เนาะพี่ลืมเขียนไปนิดนึง นะครับ โอเคเนาะ ส่วนออกซิเจนเนี่ยถือว่าเป็นผลพลอยได้นะครับ เป็นผลพลอยได้เนาะเพราะว่าออกซิเจนเนี่ยมันเกิดจากปฏิกิริยาอะไรแล้วนะ มันเกิดจากการที่มีน้ำแตกตัวให้อิเล็กตรอนออกมาใช่ปะจะแตกตัวให้เป็น 2 โปรตอนบวกเศษ1ส่วน2ออกซิเจน ดังนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการถ่ายทอดอิเล็กตรอนเท่าไหร่นะครับ มันแค่เป็นกระบวนการเริ่มแรกเนาะ ซึ่งปกติเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ตรงนี้มันจะอยู่ใน photosystem 2เนาะ photosystem 2นะครับ ดังนั้นมันก็จะเกิดแค่ใน linear เท่านั้น แต่ว่าจะไม่เกิดในแบบ cyclic นะครับ โอเคเนาะ โอเค โอเคนะครับ ดังนั้นทั้ง 5 ประเด็นเนาะ ทั้ง 6 ประเด็นแล้วกันเนาะ ทั้ง 6 ประเด็นตั้งแต่ photosystem นะครับ electron acceptor final acceptor ATP NADPH แล้วก็ออกซิเจนนะครับ ก็จะเป็นประเด็นที่สามารถพิจารณาความแตกต่างของการส่งอิเล็กตรอนแบบ linear กับแบบ cyclic ได้เนาะ โอเคไหม โอเคเนาะ ดังนั้นก็ลองไปไล่ๆดูนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่าลืมไปไล่อันนี้ให้ละเอียดนะครับ ว่ามันเป็นอะไรยังไง แต่ว่าอันนี้ก็แอบละเอียดแล้วแหละเนาะ แค่เนี้ยก็ได้แล้วนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ให้ลองไปวาดดูทั้ง2แบบเนาะ แบบ non cyclic กับแบบ cyclic นะครับ เนาะ แนะนำให้นะครับว่าวิธีการวาดเนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้ วิธีการวาดเนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้เราจำได้ง่ายที่สุดเนาะ ถ้าเราชอบวาดอยู่แล้ววาดเป็นแผนภาพอะไรแบบเนี้ย เราจะยิ่งจำได้มากขึ้นเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครจำไม่ได้ก็แนะนำให้ไปวาดเอานะครับ เจ้าก็จะจำได้มากขึ้น เนาะ โอเคนะครับ ถ้าโอเคแล้วพี่จะขอ ผ่านเด้อผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ดูความรู้ก่อนไปโรงเรียนพรุ่งนี้ ทำความเข้าใจก่อนอย่างเงี้ยไม่เก่งได้ไง จริงปะ